กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Horror Weapons กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วก็จะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะโอ้ สวยอยู่นะ อ่านี่ฮะ คู่มือแล้วก็อันนี้คือม็อบทั้งหมดนะจะมีสี่ตัวนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นวิธีการใช้งาน skill ก็คือ skill แรกเนี่ย จะกดคลิกขวาใช้ แล้วก็ skill ที่สองกดหมอบแล้วก็คลิกขวา แล้วก็ skill ที่สามกดกระโดดแล้วก็คลิกขวา แล้วก็ ulti จะเป็นกดหมอบกระโดดและคลิกขวา โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เลเวลสูงสุดคือเลเวลสิบนะ อาวุธต้องเก็บเลเวลด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็มีอะไรเนี่ย นี่ฮะ อันนี้เป็นเครื่องมือที่จำเป็น ผมใช้คำว่าจำเป็นแล้วกัน เพราะว่ามันเอาไว้ใช้ตั้งค่าน่ะ นี่เดี๋ยวผมตั้งค่าให้ดูอะ นี่ครับ มันสามารถตั้งค่าได้ทั้งเสียงดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ย คือถ้าใคร อยากได้ยินเสียงดนตรีหลอนๆหรืออะไร ก็เปิดไว้ได้ฮะ แล้วก็ระดับความยากนี่ครับ มี easy normal hard นะ มีระดับความยากสามระดับนะ ชอบแบบไหนไปแบบนั้นได้เลยฮะ คือม็อบเขาจะเกิดตาม map ปกติเลยนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าใครรู้สึกว่าเจอบ่อยไป ก็ลองลดระดับความยากดูก็ได้นะครับผม แล้วก็ต่อไปคือ block damage ฮะ อันนี้เป็นความเสียหายต่อตัวบล็อกอะ่ะ คือถ้าใครเปิดไว้ บล็อกก็จะได้รับความเสียหายนะ แต่เอาจริงๆค่าเดิมๆมันเป็นแบบนี้นะ มันคือปิดไว้ฮะ ไอความเสียหายเนี่ยไม่ใช่แบบ ที เอ็น ที อะไรอย่างนี้นะฮะ มันคือความเสียหายจากอาวุธของ add-on นี้ add-on นี้เองฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับ ที เอ็น ที เดิมๆของเกมนะ อันนั้นไม่เกี่ยวกันฮะ โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นเลเวลฮะ อันนี้เราสามารถ boost level ได้ก็คือเวลาเราเก็บเวลอาวุธอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ได้ อี เอ็กซ์ พี เร็วๆ ก็กด boost ไปได้นะ มันจะเสียหนึ่งเพชรในการ boost ฮะ แล้วก็ reset ได้เหมือนกันฮะ เวลาเรากด reset แล้วมันจะ reset ทุกอาวุธเลยนะ ไอ้สี่ชิ้นนั่นน่ะ โอเค แล้วก็ต่อไปจะเป็นกล้องเอฟเฟกต์อันนี้มุมกล้องเหมือนจะเป็นมุมกล้องของ ulti ฮะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก มี jump scare ด้วยนะ add-on นี้มี jump scare ด้วยนะครับผม ใครไม่ชอบก็ปิดไปได้นะ แต่ค่าเดิมๆมันเปิดมานะครับผม ดังนั้นผมจะไม่ปรับอะไรมากฮะ เรามาเริ่มจากวิธีการ craft อาวุธชิ้นแรกกันฮะ อาวุธชิ้นแรกจะได้จากการฆ่า The Witch Keeper นะครับผม ผมยังไม่ได้ให้ดูตัวมอนนะ เดี๋ยวขอ craft อาวุธก่อนนะ นี่คือของที่ drop นะ ก็คือวิญญาณเลยแหละ โอเค ให้เรามา craft อาวุธก่อน นี่ครับ มันจะเป็นอาวุธเปล่าๆนะ ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม ต้องใช้วิญญาณอีกค่อนข้างจะเยอะเลย เนี่ยเห็นไหม มันต้อง craft ตัว skill มาด้วยนะครับ นี่ตัว skill โอเค เมื่อเรา craft ตัว skill มาครบสามอันแล้ว ก็ให้เราเอามารวมกันกับอาวุธฮะ มันจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ฮะปึ๊บ แล้วก็จะมีตัวเลขบวกหก damage เห็นไหมฮะ มันจะมีตัวเลข damage ขึ้นมาแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่มีนะ โอเค ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบนี้ฮะ เห็นไหม อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูวิธีการเก็บเวลกันก่อนฮะ ก่อนจะไปสู้กับม็อบฮะ นี่ วิธีการเก็บเวลก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นี่ฮะ พอเรากดตี เห็นไหมฮะ เห็นหลอดบนไอ้นี่ไหม เห็นหลอดบนหลอดเลือดเราไหมฮะ มันจะมีขึ้นมานั่นน่ะหกทับแปด ก็คือพอเราฆ่าครบแปดตัว มันจะอัพเป็นเลเวลสองฮะ ซึ่งเราสามารถใช้ไอ้เฟืองเนี่ย เขาเรียกว่าไง boost level ได้ นี่ครับ กดไปที่ level up boost มันเป็นการคูณ อี เอ็กซ์ พี นะ ไม่ไม่ได้แบบอัพให้เลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเสียเพชรไปหนึ่งก้อน เห็นไหมฮะ โอเค แล้วก็เขาจะมีบอกเนี่ย คูณในนี่ฮะ boost อี เอ็กซ์ พี เป็นเวลา ห้า นาทีฮะ นี่ เนี่ย นี่ พอเราฆ่าแล้วอ่ะ จากปกติอ่ะ จะได้ตัวละหนึ่ง ก็จะได้กลายเป็นตัวละสองฮะ คือมันจะเบิ้ลขึ้นมา ระดับหนึ่งเลย โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ นี่ครับ เลเวลสองแล้ว เลเวลสองสามารถ จริงๆ เลเวลหนึ่งมันก็มี skill นะ นี่ครับ skill level หนึ่ง มันจะเหมือนทำให้ม็อบแบบเนี้ย ตีตีหมู่แบบเนี้ย แต่มันไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงวะ อธิบายไม่ถูกอะ่ะ คือมันชะงักไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองฮะ นี่ โอเค แล้วก็ skill level สองก็คือ กดหมอบแล้วตี นี่ครับ อ้าว slow เหรอ หึคือติด slow เฉยๆเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอใหม่ปึ๊บ รอ cooldown ก่อน เนี่ยมันมี cooldown ขึ้นมาด้วยนะ เห็น เห็นใช่ไหมฮะ ตรงช่องที่เป็นอาวุธอ่ะ มันเป็นสีขาว นี่ ต้องรอ cooldown หมด อย่างนี้ฮะ คือ cooldown หมด กดหมอบ ตีใหม่ อ๋อ มันเหมือนเป็น slow นะฮะ ทำให้ม็อบติด slow นี่ช้าลง โอเค อุ้ยอุ้ยหลุดออกมาเฉย โอเค ม็อบช้าลงนะเมื่อกี้นี้ ช้าลงแบบเห็นได้ชัดเลย โอเค นี่ครับ อันนี้เลเวลอะไรแล้วนะเมื่อกี้นี้ อุ้ยกดผิด เนี่ยเก็บเวลไปเรื่อยๆ โอ้ย มอนเริ่มหลุด นี่ครับเลเวลสี่แล้วนะตอนนี้เลเวลสี่สามารถใช้ skill กระโดดตี นี่ครับอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะ skill กระโดดตีเป็นเหมือนไอ้นี่เลยนะตีหมู่เลยนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆดีกว่าโอ้ยผมเกือบตุยแล้วอะผมขอเปิด game mode แล้วก็ ขอเอาอาหารสักนิดนึงนะ เอาแอปเปิลมากินแล้วกัน add-on นี้ไม่มีชุดอยู่แล้วด้วยคิดว่าไม่น่าจะงงนะเอฟเฟกต์ นี่ครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวใช้เดี๋ยวเรียกซอมบี้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ skill ให้ดูนะ กระโดดตี นี่ฮะอ๋อคือเราหายตัวด้วยนะครับผม โอเค นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาเรื่อยๆเลยเรียกมาเรื่อยๆแล้วก็รอ cooldown หมด ผมอยากรู้ว่ามันจะหมู่แค่ไหนนะ เนี่ยกระโดดตี นี่ โอ้โห โอ้ โหโกงเลย โกงเลยฮะพอเลเวลสี่แล้วใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยโกงใช้ได้เลย นี่ครับ แล้วก็เลเวลหกเป็น ulti แล้วนะตอนนี้ ultimate พร้อมแล้วฮะพร้อมแล้วอย่างนั้นเหรอ ต้องลองฮะแป๊บหนึ่งกดหมอบเดี๋ยวนะหมอบกระโดดแล้วก็ตีโอเคแป๊บหนึ่ง หมอบกระโดดตี นี่ฮะ ulti เอ๊ะใช่ปะเนี่ย เอ๊ะ แป๊บหนึ่งหยุดก่อนนะหยุดก่อน ulti มันเป็นอย่างนี้เหรอ แป๊บ ขอเช็คแป๊บนะ หรือผมกดอะไรผิดเนี่ย กดหมอบกระโดดแล้วกดใช้หมอบกระโดดแล้วกดใช้ก็ก็ก็ถูกแล้วนี่ โอเคหมอบกระโดดแล้วกดใช้โอเคหมอบกระโดดกดใช้อ่ะนี่ไงโอเค อ๋อต้องกดแบบเร็วๆหน่อยอู้ อู้ อู้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ เท่เกิน โอ้คือเท่จัดๆแป๊บหนึ่งนะผมขอเคลียร์ item หน่อยดีกว่าเริ่มรกแล้วฮะ โอเคเคลียร์ item แล้วโอ้โห ulti เวอร์วังมากไปเราไปสู้กับบอสกันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่บอสสิม็อบที่ drop ตัววิญญาณเนี่ยไป ผมขอถอยออกไปไกลๆหน่อยนะ เผื่อมันทำลายบล็อกน่ะ นี่ครับ มีบทพูดด้วยเหรอ เอ้ย เลือดเท่าไหร่อ่ะเลือดร้อยเดียวนะแต่ค่อนข้างอันตรายแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอกินอาหารก่อน โอ้เจ็บอยู่นะเจ็บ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 ใช้ได้เลยฮะตัวเปล่าอ่ะ กระกระโดดกระกระโดดกระโดดเอ้ยกระโดดตี เนี่ยเวลาใช้จริงแอบใช้ยากอยู่นะ กระโดดตี เฮ้ยมันฮิวตัวเองด้วยปะน่ะ โอ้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  เจ็บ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 ใช้ได้เลย และใช้อาวุธของมันเองนี่สู้ยากเหมือนกันนะ เอาไปไหนละ นี่ครับอ่าแล้วก็ลดเลือดมันเรื่อยๆลดเลือดมันเรื่อยๆนี่ วิ่งชนโอเค โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ แล้วก็เหมือนอาวุธจะไม่มีค่าความคงทนนะฮะ อืมก็ใช้งานได้เรื่อยๆก็ไม่แย่มั้งเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตุย โอเค ใช้ skill อ่า slow นี่ฮะช้า โอ้โหแต่ cooldown ก็นานนานเหมือนกัน โอเคตายละ นี่ครับ อ้าวอ่านี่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 เข้ามาในตัวแล้วก็คือพอเราฆ่าได้เสร็จแล้วก็จะได้เป็น essence เนี่ยอันนี้มาฮะ และก็ต่อไปจะเป็นอาวุธของ The Corruptor ฮะนี่ โอเคเดี๋ยวพาไปดูตัวอาวุธกันก่อนเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับเตรียมของมาให้พร้อมฮะ อุ้ยแล้วผมโยนของทิ้งไปทำไมเนี่ย นี่ครับ แล้วก็ค้าเป็น skill สามัญเหมือนเดิม นี่ แล้วก็เอา skill สามัญมารวมกันกับอาวุธฮะ โอเค ตามนี้เลยครับไปเดี๋ยวเราไปลองใช้อาวุธกันดีกว่า นี่ฮะ skill โอ้ skill หนึ่งเท่จัดจัด เฮ้ยเท่อยู่ skill หนึ่งเป็นแบบ skill ตบอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเรียกมาให้ดูปึ๊บ โอเคแล้วก็เดี๋ยวใช้ skill ให้ดูตบ โอ้โหยังเท่ โอ้โหเท่จังอะ เออ โอเคเลเวลสองแล้วเลเวลสองมี skill หมอบกดตี เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะ โอ้ย้อนเวลา ย้อนเวลาของเราเหรอแป๊บหนึ่งนะ นี่ โอเค อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะเหมือนมันจะย้อนกลับไปที่เราจะบาดเจ็บปะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเอฟเฟกต์แล้วก็ เคลียร์ใหม่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอไปหยิบอาหารสักนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวลองใช้ skill ดูใหม่นะครับผม โอเค กดมอบ กดใช้ แล้วก็เดี๋ยวลองโดนตีดู ปึ๊บ แล้วก็กดอีกทีนึงเหรอ โอเค อ๋อ นี่ฮะ เลือดกลับมาเต็มแล้ว ก็คือมันย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่งฮะ โอเค แต่ไอสถานะที่เป็นสถานะ debuff อะมันยังอยู่นะ debuff ไม่หายไปไหนนะฮะ เสียดายน่าจะล้าง debuff ไปด้วยอะถ้าล้าง debuff ไปด้วยก็คือแบบ จบเลยฮะ happy โอเค อู้ดีฮะ เท่เกิน โอเค แล้วก็กระโดดตี อ่า แป๊บหนึ่ง skill ที่สามกระโดดตี กระโดดตี อู้ แหลกเลย โอ้โหยมันทำให้ม็อบแบบติดสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ แล้วก็ลอยอยู่บนฟ้า พักหนึ่งเลยอ่ะ โอ้โห โกงใช้ได้เลยฮะ ตอนนี้เลเวลอะไรแล้วอะแป๊บหนึ่งขอดูเลเวลใหม่ โอเค ตอนนี้เลเวลสี่แล้วนะครับผมกำลังจะเลเวลห้าเลเวลห้าแล้ว แล้วก็เก็บชาร์จ ulti แป๊บหนึ่ง ulti ใกล้เต็มแล้วนะครับผม โอเค นี่ครับ อ่า ulti เต็มแล้ว เรามาลอง ulti กันดีกว่า เดี๋ยวขอรอม็อบเยอะๆหน่อย ม็อบเริ่มเยอะแล้ว โอเค แล้วก็กดม็อบกระโดด ulti อุ้ยอุ้ยเท่เกิน ulti แต่ละอันเท่มาก เท่สุดๆ โอเคฮะเดี๋ยวผมขอกินอาหารแล้วก็เดี๋ยวไปสู้กับม็อบตัวนี้กัน The Collector ฮะ ไป ถอยห่างไกลๆหน่อย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เรียกมันเลย นี่ครับ โอ้โหเลือดสองร้อยห้าสิบฮะ เยอะกว่าตัวเมื่อกี้นี่อุ้ยอันนี้มันระดับบอสแล้วนะโอ้โหเฮ้ยเอ้ยนี่มันระดับบอสแล้วนะเท่เกิน ดูมันเหยียบบล็อกดิ โอ้โหสุดจัด เนี่ยยังเท่เฮ้ยโอ้เท่เท่จัดเลย นี่ฮะ เราก็ใช้ skill จับบอสเฮ้ยเฮ้ยจะตุยจะตุยแป๊บนึงขอกินอาหารก่อน เฮ้ยผมโดนโอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันย้อนเวลากลับมาเนี่ย โอ้โหมันพาผมย้อนเวลากลับมาไกลมากฮะโอ้โหเงื่อนไขการย้อนเวลาคืออะไรเนี่ย ยังงงๆอยู่ฮะ นี่ โอ้โหแล้วดูมันเหยียบพื้น โอ้ยโอ้ยบล็อกกระจุยกระจายหมดเลย โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ แป๊บหนึ่งขอกินอาหารแป๊บ โอ้โหตึงมือเหมือนกันนะ ตึงตึงมือเหมือนกันนะอุ้ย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 นี่ jump scare เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมี jump scare อย่างเงี้ย โอ้ยแล้วลองนึกสภาพเจอตอนกลางคืนก็มีแอบสะดุ้งเหมือนกันนะทำไปเล่นไป เฮ้ยลงมาดิลงมาดิ ลงมาดิลงมาดิ ตุยละจะตุยละทั้งเราทั้งมันเลยตอนเนี้ย นี่ฮะ โอ้ยว้าตายจนได้ โอ้โห ตายจนได้ฮะ ไปกลับไปลุยที่เดิม โอ้โหแล้วดูบล็อกดิลอยขึ้นมาน่าจะเป็น ม็อบที่เท่สุดแล้วมั้งเนี่ย skill เท่มาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย jump scare ใส่เฉย นี่ฮะตายละ โอเค โอ้โหกว่าจะตาย แล้วไหนของอ่ะ อ่านี่ของ โอเคก็จะ drop เป็น essence ฮะที่เอาไว้ craft อาวุธเนี่ยแหละ แต่เอาตรงๆนะ ตึงมือมาก แล้วดู skill พี่แกดิ โอ้โหเท่จัด <laughs> ล่อสบล็อกลอยหมดเลยฮะ และก็ต่อไปเป็นอาวุธของนี่ฮะ The Chain Warden นะ โอเคเราไปดูตัวอาวุธกันก่อนเช่นเคยฮะนี่ โอเคสูตรครับ ตามนี้เลยครับแล้วก็ skill นี่ฮะครับมาสาม skill เหมือนเดิมนะครับผม โอเคแล้วก็นับรวมเป็นตัวอาวุธฮะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ครับแล้วก็ไปเก็บ skill เหมือนเดิมอู้ของเต็มเลยเคลียร์ของแป๊บ อ่ะเคลียร์ item โอเค เริ่มจาก skill ที่หนึ่ง โอ้ โอ้เหมือนเอาโซ่ฟาดเลยสักอย่างหนึ่งนะ นี่ฮะเดี๋ยวรอ cooldown แป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองใหม่ นี่ฮะอู้ เฮ้ยตีหมู่ โอ้แถมแถมม็อบติดพิษเรื่อยๆด้วย เอาจริงๆตัวนี้แอบเป็นอาวุธที่โกงใช้ได้เลยนะ นี่ฮะเดี๋ยวผมไปดูใหม่ ฟาดปึ๊บ อ่ะผมไม่ทำอะไรนะผมปล่อยมือแล้ว ดูม็อบ ตายไปเองเลยฮะ โอ้ <laughs> โหยังดีอ่ะอาวุธอาวุธดีจัดเลยฮะโอ้แต่ damage เดิมๆมันก็แปดเลยนะ ถ้าเทียบกับอื่นถ้าเทียบกับแบบอันอื่นอ่ะมันมันแรงพอสมควรเลยฮะ โอเคแล้วก็ไปลอง skill สองกัน skill สองหมอบกดตี โอ้กระชากฮะ โอ้โหนี่มัน โอ้ยกระชากอ่ะมันมันดึงโซ่กระซวกนี้กระซวกมาเลยโอ้ยหายทั้งกองเลยโอ้ นี่มันแก๊กชัดๆ <laughs> มันคือแก๊กดีๆนี่เองอะนี่หมอบกระซวกดึง <laughs> นี่มันแก๊กชัดๆเลย <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวลอง skill สามตอนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้วนะ อืม แป๊บนึงฟาด skill โอเคตอนนี้เลเวลสี่แล้วใช้ skill สามได้แล้วนะครับผม skill สามคือกดกระโดดแล้วก็ ตีฮะ เดี๋ยวรอม็อบเยอะๆกระโดด โอ้ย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  ผมไป set command อะไรไว้ไว้เนี่ย ทำไมม็อบมันเร็วขนาดเนี้ย <laughs> ผมว่าผมน่าจะ set command ผิดนะม็อบมันวิ่งเร็วโพดๆโอเคเธอขอกินอาหารแป๊บ ulti น่าจะใกล้ได้แล้วโอเค รู้สึกว่า skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยเป็นอะไรที่แรงมากเลยอะเนี่ยหมอบแล้วก็กระซวกอะ โอเคเลเวลห้าแล้ว แล้วก็เก็บชาร์จฮะเดี๋ยวเก็บชาร์จ ulti กดหมอบกระซวก โอ้โหผมชอบมากเลย <laughs> skill เนี้ย โอเค ulti มาแล้วฮะ โอเค มา กดหมอบกระโดดตี อู้ เท่เกินแต่ละอัน แต่ละอันเท่จริงนะ โอเคแล้วก็เคลียร์ item สักนิดหนึ่งเดี๋ยว lag อะ แล้วก็ไปสู้กับม็อดม็อบกันดีกว่าโอ้ม็อบม็อบมันลิ้นพันนะ <laughs> ลิ้นพันมากตอนนี้ ยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะฮะถ้าลิ้นพัน ไปเดี๋ยวเราไปสู้กับม็อบกันดีกว่าโอ้โห ฉากนั้นยังตาตึงฮะดูดิ บล็อกมันก็ลอยทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะ อ่ะตรงนี้แล้วกัน อือ โอ้ยมันพุ่งใส่เราเลยฮะโอ้ยเลือดสองร้อยห้าสิบฮะ กระซวก อุ้ยไม่โดนเอ้ยโดนเหรอ โอ้เดี๋ยวผมขอกินอาหารแป๊บ กระโดดตี เอ้ยกระโดดตีกระโดดกระโดดตีสิโอ้เนาะ ใช้งานยาก เหมือนกันนี่กระโดดตี กระโดดตีดูธรรมดามากเลยอะถ้าเทียบกับแบบ skill อื่นๆแล้วตายแล้ว เออจะบอกว่ามัน เพราะไอ้บอสเพราะไอ้ม็อบตัวก่อนหน้านี้มันอลังกว่านี้หรือเปล่ามันก็เลยดูตัวนี้มันก็เลยดูแบบ รู้สึกธรรมดา ถึง skill มันจะโกงก็เถอะเพราะว่ามันมันหายตัวอยู่ในหมอกอะ่ะมันมันก็โกงแหละแต่ไอตัวนี้มัน <laughs> เวอร์วังกว่านะไอตัวเนี้ย The Corruptor อะและก็สุดท้ายแล้วนี่ฮะเป็นอาวุธที่ได้จาก The Butcher นะครับผม นี่โอเคเราไป craft กันเหมือนเดิมฮะ ไปแบบเร็วๆกันหน่อย โอเคครับ skill แล้วก็อาวุธฮะ นี่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า อาวุธอันสุดเอ้ย เดี๋ยวนะ Gatling เหรอ เอ้ย อะไร เดี๋ยว เมื่อกี้นี้มันเกิดอะไรขึ้น เครื่องดูดฝุ่นเหรอ เนี่ย โอ้ เครื่องดูดฝุ่น <laughs> เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยฮะ นี่ ปิ้ว เอหายหมดเลย ทั้งกองเลย โอเค แต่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  มันไม่ได้เลเวลนะ เออ งงมาก เออ มันไม่ได้เลเวลนะ ไอ้ skill เมื่อกี้เนี้ยเราไม่ได้เลเวลนะฮะ เออ แปลกดีฮะ ทำไมมันไม่ได้เลเวลอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอ boost อี เอ็กซ์ พี หน่อยนะ boost อี เอ็กซ์ พี โอเค แล้วก็เก็บเวลแป๊บ เดี๋ยวเก็บให้เป็นเวลสองกัน โอเค เวลสองแล้ว เรามาดู skill ที่สองกัน skill ที่สองคือหมอบตี โอเค skill ที่สองได้ อี เอ็กซ์ พี ฮะ แต่ skill แรกเนี่ยไม่ได้นะ ไอ้ skill ที่ตีกระเด็นเนี่ย เนี่ย มันมันไม่นับ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ ไม่ไม่ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ไอ้ skill ที่สองที่เป็นหมอบตีเนี่ย นับนะ เนี่ย อู้โกงใช้ได้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปดู skill ที่สามกันดีกว่า แป๊บหนึ่งรอ cooldown แป๊บ skill ที่สามกระโดด วู้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันตรายแล้วอันตรายแล้ว เออม็อบมันไม่ตายสักตัวเลย เออ skill ที่สามม็อบไม่ตายสักตัวเลยนะฮะ แต่เราจะตายแทนนะฮะ อย่างนี้ โอ้ยโอ้ยแย่แล้ว เอาไงดีเนี่ย แป๊บหนึ่งหมอบตี โอโอเค โอ้โห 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 ม็อบไม่ตายสักตัวเลย แอบเราตายแทน <laughs> ท้อแท้มาก นี่ฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาลอง skill ulti กันนะครับผม กดหมอบ กระโดด ตี อ่า นี่ครับ ulti โอ้โห แรงมาก เฮ้ย แรงใช้ได้เลยฮะ แต่มันก็ยังดูเป็นเครื่องดูดฝุ่นอยู่ดี <laughs> แต่มันก็ดูเป็นเครื่องดูดฝุ่นอยู่ดีฮะ ไป เราไปสู้กับบอสกันดีกว่านะ นี่ บอส Butcher เรียกบอสได้ไหมอ่ะ มันไม่ได้บอกว่าเป็นบอสดิ ผมก็เลยเรียกม็อบอ่ะ โอเค เอ้ย มันพุ่งใส่ โอ้โห เจ็บนะ แรงใช้ได้เลยฮะ โอ้ยแต่ทำไมเขาถึงทำเป็นไอ้เครื่องนี้ล่ะ ทำไมเขาไม่เอาไอ้ดาบของ Butcher มาเนี่ยไอ้ดาบของอีโต้เนี่ยอยากให้เขาเอาอีโต้ของ Butcher มาจัง นี่ฮะ มันดูโกงกว่าน่ะ นี่ตบเขาให้ โอ้โห โอ้โหเจ็บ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  ขนาดมี buff ป้องกันของ Apple นะเนี่ย ยังรู้สึกเจ็บอ่ะ โอ้ นี่ฮะ เออตายแล้ว โอเคนี่ฮะบอสตุยแล้วฮะก็จะได้เป็น essence มาอย่างนี้นั่นเองนะครับผมโอเคผมสำหรับ แอดออน Horror Weapons ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย